2-3 หมื่นเอง พี่ใช้คำว่าเองเลยเหรอ ทำค่ะทำ
วันเนี้ยลูกค้าคนโปรดของแกเลยนะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะ
น้องเป็นอะไรมาเนี่ย เป็นอะไรไหม อันนี้น้ำกินน้ำก่อน ไหน น้องลองเล่ามาสิว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่โม นี่พี่ไปไหนมาเหรอ ของเต็มไม้เต็มมือเลยอะ
พี่ไปช้อปปิ้งมาน่ะ
อุ๊ย กระเป๋าใบเนี้ยสวยมากเลยอะเป็นใบที่หนูชอบมากเลยนะพี่ แต่ว่าพ่อไม่ให้หนูซื้อเลยบอกว่ามันแพงไปอะ
ก็ไม่แพงนะ2-3 หมื่นเอง
2-3 หมื่นเอง พี่ใช้คำว่าเองเลยเหรอ
อืม
อืม หนูขอถามพี่หน่อยสิ นี่พี่ทำงานอะไรเหรอ
อ๋อพี่เหรอพี่ก็ทำงานแบบว่าเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวอ่ะถ้าเรามีลูกค้าใช่ปะเราก็ไปเที่ยวกับเขาเขาก็จ่ายเงินให้เราไม่กี่ชั่วโมงอ่ะก็ได้ตั้งหลายพันแล้วนะเนี่ยถ้าเราเจอลูกค้าที่แบบว่า เราฟุกอ่ะ คือแบบว่าเราได้เป็นหมื่นอัพเลยนะ
มันได้เงินง่ายขนาดนี้เลยเหรอพี่ แล้วอย่างหนูเนี่ยพอจะทำได้ไหม
ก็น่าจะได้แหละมั้ง เสร็จแล้วจ้ะ ดูกระจกสิว่าชอบหรือเปล่า
โอ้ย สวยมากเลยค่ะพี่โม
พร้อมเริ่มงานแล้วใช่ไหม
เพราะเออ แต่ว่า
โอ๊ย แต่ว่าอะไร นี่พี่อุตส่าห์เสียเวลาแต่งหน้าให้ตั้งนาน หรือว่าน้องไม่อยากทำแล้ว
ไม่ใช่นะคะพี่โม
หรือว่า น้องไม่ไว้ใจพี่ นี่พี่ก็เห็นว่าเป็นคนข้างบ้านกันนะ อุตส่าห์แนะนำงานดีๆให้อ่ะ แต่ ถ้าน้องไม่อยากทำแล้วอ่ะก็ไม่เป็นไรนะ
ทำค่ะทำ ไม่ใช่ว่าหนูไม่ไว้ใจพี่นะคะ งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
อ้าวพลอยไปไหนลูก
พอดีว่าหนูกำลังจะไปท
พอดีว่าหนูกับพลอยจะออกไปเสริมสวยแล้วก็รวบไปหาอะไรกินนะคะพ่อ
อ๋องั้นดูแลกันดีๆนะลูก
พลอยถึงละ เดินเข้าไปข้างในได้เลยนะ
อ้าวพี่ไม่เข้าไปด้วยเหรอคะ
พลอย ลูกค้าจ้างพลอยมาแค่คนเดียวนะ จะให้พี่เข้าไปได้ยังไง เกรงใจเขา
อืมแต่ว่าหนูกลัว
กลัวอะไรกัน พี่รออยู่ตรงเนี้ยแหละ ถ้ามีอะไรก็มาหาพี่แล้วกัน ลูกค้าจองโต๊ะไว้ให้แล้วนะ เข้าไปเลย ลูกค้าชื่อคุณอาม
ค่ะ
ได้ละหนึ่งลาย ฮัลโหลค่ะคุณอาม ฉันส่งเด็กเข้าไปแล้วนะคะ ชื่อพลอย คนนี้เป็นเด็กใหม่ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ที่วันนี้ไม่ได้เข้าไปบริการด้วยตัวเอง ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
มีคนชื่อนั้นไปจองโต๊ะไว้ไหมคะ
อ๋อมีครับเชิญด้านในครับ เชิญครับ เมนูครับ สวัสดีครับคุณอาร์มครับคุณผู้หญิงรออยู่ด้านในแล้วนะครับ
สวัสดีครับ นี่ใช่คุณพลอยหรือเปล่าครับ นี่มาถึงนานหรือยังครับ
สักพักแล้วอะค่ะ
อ๋อ ทำตัวสบายๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรง แล้วคุณทานอะไรมาหรือยัง สั่งได้เลยนะ
พี่คะ สั่งออเดอร์หน่อยค่ะ
ครับ
วันนี้ผมสนุกมากเลยนะครับที่ได้คุยกับคุณ หวังว่าครั้งหน้าเราจะได้เจอกันอีกนะ อ่ะนี่ผมให้คุณ
ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูก็หวังว่าครั้งหน้าหนูจะได้เจอพี่อีกนะคะ
แล้วนี่จะกลับเลยไหมครับ เดี๋ยวผมไปส่งนะ
สวัสดีค่ะคุณเป็นต่อ
สวัสดีครับคุณโม ไปกันเลยไหมครับ
คือว่าวันนี้ดิฉันไม่สะดวกเลยอะค่ะแต่ว่าดิฉันมีน้องใหม่มาแนะนำนะคะสวยหุ่นดีค่ะรับรองว่าสเปคคุณเป็นต่อแน่นอนค่ะ คนนี้ชื่อน้องพลอยนะคะ เดี๋ยวดิฉันฝากน้องด้วยนะคะส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายก็โอนมาที่บัญชีดิฉันได้เลยนะคะ
ได้ ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับ
งั้นเราไปกันเลยไหมคะ วีพี่ทำอะไรอะหนูไม่ได้รับงานอย่างว่านะเอามือออกไป พี่หนูไม่ได้รับงานอย่างว่าพี่เอามือออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ่ะเสร็จละ พี่แค่จะคาดเบลให้เอง ไป
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับวันนี้พี่ต้องขอบคุณน้องมากเหมือนกันนะครับ พี่มีความสุขมาก พี่แค่หาเพื่อนเที่ยวเฉยๆนะ อ่ะอันนี้ทิป พี่ให้ ไว้เจอกันอีกนะครับ สวัสดีครับ
พลอย
ค่ะ
วันเนี้ยลูกค้าคนโปรดของแกเลยนะ
พี่อาร์มเหรอคะ
ดูนั่นสิ
งั้นหนูไปก่อนนะคะพี่
โชคดีนะ
สวัสดีค่ะ
ครับมาแล้วเหรอ โอ้ยคิดถึงคุณจังเลยแต่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยอะ
คิดถึงเหมือนกันค่ะดีใจนะคะที่ได้เจอคุณอีก
ไปขึ้นรถกันเถอะ
แล้ววันนี้คุณจะพาฉันไปไหนล่ะคะ
เดี๋ยวเราไปกินอาหารบ้านผมไหม
ค่ะ
เชิญครับ นั่งรอพี่แป๊บนึงนะ พี่ไปเอาน้ำดื่มมาให้ นี่น้ำส้มผมทำเองกับมือเลยนะลองชิมดู อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินให้หมดสิ พลอย คุณเป็นอะไร พลอย คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ไหวไหม
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยฉันที
เดี๋ยวแล้วเหรอครับคนไข้ของผม
นี่
อุ๊ย
นี่คุณเป็นคนทำเหรอ
คุณคงเจ็บมากสินะ เดี๋ยวผมช่วยคุณแก้มัดที่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวก่อน นี่มันกล้าเกี่ยวกูเหรอ ตกใจมากสินะ
คุณปล่อยฉันไว้เถอะนะ
ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ถ้าคุณเป็นเด็กดีอ่ะ ผมไม่ทำอะไรคุณหรอก
คุณปล่อยฉันไว้เถอะนะฉันขอร้องละ
ร้องไห้ได้ไหม กูไม่ชอบ กูบอกว่าอย่าร้องไง กูบอกให้มึงหยุดร้องไห้ไง ทำไมมึงไม่กรีดวะ ไม่สนุกเลยวะ
แต่หนูไม่ได้ตั้งใจอะ
แล้วตอนนี้เขาเป็นอะไรไหม
ไม่รู้
โอเค
พี่คะ หนูขอยืมโทรศัพท์โทรหาพ่อหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ อันนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
พ่อ พ่อคะ
ฮัลโหลลูกพลอยเหรอลูก แล้วลูกเอาเบอร์ใครโทรมาทำไมพ่อโทรไปโทรไม่ติดเลยลูก ไปโทรไม่ติดเลยลูก
พ่อหนูกลัว พ่อ
ใจเย็นลูก
พ่อมารับหนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับลูกพลอยลูกค่อยๆพูดลูกไม่ต้องร้องอยู่ไหนลูก
ตอนนี้หนูอยู่สถานีตำรวจอะ
น้อง
สถานีตำรวจเกิดอะไรกับลูกพลอยลูกเกิดอะไรขึ้นแล้วลูกอยู่ไหนอยู่สภไหน
น้องบอกพ่อไปเลยว่าอยู่สภ.เมือง
ตอนนี้หนูอยู่สภ.เมืองค่ะพ่อพ่อมารับหนูหน่อยนะ
สภเมืองเหรอลูกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพ่อไปรับเดี๋ยวนี้ลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องรอพ่อแป๊บนึงนะลูก
น้องเท่าที่พี่ฟังน้องมา พี่สัญญาเลยนะว่าพี่จะจับคนร้ายมาให้ได้
ใครมาเนี่ย มาแล้วครับ สวัสดีครับ
หวังว่าผมไม่ได้รบกวนเวลาคุณนะครับคุณอาร์ม
ไม่หรอกครับ คุณตำรวจมีอะไรก็เชิญเข้ามาคุยในบ้านก่อนนะครับ
ผมว่าคงไม่ต้องเข้าไปคุยข้างในแล้วครับเชิญคุณไปที่โรงพักหน่อยครับ
มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ผมเจอคุณพลอยแล้วนะครับและผมก็รู้เรื่องทุกอย่างแล้ว
คุณมีหลักฐานอะไรเหรอ ที่จะมาจับตัวผม
ผมว่าแค่คุณพลอย หลักฐานก็แน่นหนาแล้วนะครับ
หลักฐานแค่นั้นน่ะทำอะไรผมไม่ได้หรอก คุณรู้ไหมผมเป็นลูกของใคร
ผมไม่สนหรอกนะครับว่าคุณจะเป็นลูกใคร แต่ที่แน่ๆผมสามารถเอาคุณเข้าคุกได้ จ้าจับ
ครับกล้อง ไปโรงพัก เฮ้ย เฮ้ย ปล่อย ปล่อยเว้ยมึงรู้ไหมกูเป็นลูกใคร